เป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือระงับทุกขเวทนา ถ้าร่างกายป่วยไข้ไม่สบายและมีทุกขเวทนามาก ถ้าใช้อานาปานุสติกรรมฐานคือรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกถ้าภาวนาด้วยก็ดี ถ้าภาวนาไม่ไหวก็ไม่ต้องภาวนา เอาแค่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกพอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ ทุกขเวทนาที่มีกับร่างกายจะเหลือประมาณ 10% ถ้าหากว่าจิตถึงปฐมฌานทุกขเวทนาจะดับ <coughs> จะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์ทางร่างกายเลย อันนี้เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมาก และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสติกรรมฐานคุมสมาธิและคุมกรรมฐานทุกกอง ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนที่จะภาวนา หรือว่าก่อนที่หรือว่าเวลาพิจารณาก็ตามหรือว่าเวลาภาวนาก็ตาม ให้ใช้อารมณ์ควบคู่กับลมหายใจเข้าออกเป็นต้นไป อันนี้เป็นพื้นฐานในการทรงสมาธิ ให้บริการต่อไปบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนหวังจะให้พ้นทุกข์ เพราะคำว่าทุกข์ในที่นี้ถ้าเรามีการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ เราก็ไม่พ้นความทุกข์แน่ ถ้าเกิดเป็นนรก ก็ทุกข์มากกว่านี้ ถ้าหากว่าเกิดเป็นคน ก็ไม่หมดทุกข์มีทุกข์ทุกวัน ถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมหมดทุกข์จริงแต่หมดไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ก็ต้องทุกข์กันใหม่ การตัดเพื่อเขตแห่งความทุกข์ครั้งแรก ก็ใช้อารมณ์ของพระโสดาบันให้ทรงตัวเนี่ยขอย้ำกันไว้นะ อย่าลืมว่าพระโสดาบันมีอารมณ์แค่สี่อย่าง คือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้า สองเคารพพระธรรม สามเคารพพระอริยสงฆ์ สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ ก็รวมความว่าเป็นของธรรมดาที่บรรดาแต่พุทธบริษัทคือสมาทานศีล ความจริงไปที่วัดพระท่านให้ศีลแปดเป็นศีลของพระอนาคามี ศีลแปดเป็นศีลพรหมจรรย์ ศีลแปดนั้นจะรักษาได้เพียงวันหนึ่งหรือครึ่งวันก็มีอานิสงส์มาก ในเวลาปกติของบรรดาแต่พุทธบริษัทพยายามรักษาศีลห้าเป็นปกติอย่างนี้จะไม่ลงอบายภูมิ ถ้ารักษาอารมณ์สี่อย่างนี้ได้บาปทั้งหมดที่ทำมาแล้วจะไม่มีโอกาสให้ผล ก็เป็นก้าวที่หนึ่งที่เราจะเข้าถึงพระนิพพาน เพราะคำว่าพระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานคือเข้าเขตพระนิพพานแล้ว เมื่อเข้าเขตพระนิพพานแล้วโอกาสที่จะกลับไปสู่อบายภูมิหรือมาหรือไปสู่อบายภูมิอีกไม่มีแล้ว ทีนี้ต่อไปนี้ก็ขอพูดเรื่องอากินจัญญายตนะฌาน เมื่อคืนนี้พูดมากไป พระพุทธเจ้าสันติวันนี้พูดให้ยาวกว่าเก่าสักนิด พูดไม่มากก็ยาว แล้วหมดเวลาก็ยาว คำว่าอากินจัญญายตนะฌาน เป็นอรูปฌานข้อที่7คืออรูปฌานข้อที่4ถ้านับเป็นสมาบัติ8เป็นสมาบัติที่7ถ้าหากว่าเขาจะถามว่าที่นี่เรียนอรูปฌานกันหรือ ก็ตอบเขาได้เลยว่าใช้อรูปฌานเป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าอรูปฌานเฉยๆเป็นฌานโลกี ถ้าทรงแค่อรูปฌานถ้าตายแล้วเป็นอรูปพรหม แต่หากว่าใช้อรูปฌานเป็นวิปัสสนาญาณตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้น คำว่าอากินจัญญายตนะฌานเป็นรูปฌานข้อที่4ถ้าจัดสมาบัติ8เป็นสมาบัติที่7สมาบัติที่8เรียกเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน สำหรับอรูปฌานนี้พระพุทธเจ้าตรัสตอบปัญหาของพราหมณ์ภาวลี ที่ให้ลูกศิษย์มาถามว่าคนที่ต้องการจะไปนิพพานเนี่ยทำยังไง ถึงจะไปได้เร็ว พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าให้ใช้อากินจัญญายตนะฌานเป็นปกติ คำว่าอากินจัญญายตนะฌานแปลว่ามีความรู้สึกว่าโลกนี้ทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือ เห็นคนกี่คนที่เกิดมาแล้วก็รู้มีความรู้สึกว่าคนทุกคนตายหมด ถึงแม้ว่าตัวเราก็ตายคนอื่นก็ตาย สัตว์ทุกประเภทตายหมดเหมือนกัน และวัตถุธาตุต่างๆ บ้านเรือนโรงที่เขาสร้างแข็งแรงขนาดไหนก็ตามในที่สุดก็พัง ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือเราจะหวังอะไรกับการเกิดเป็นมนุษย์ นี่ก็มาพิจารณาต่อไปว่าในเมื่อมันไม่เหลืออย่างนี้ ถ้าเราเกิดมาอีกเราก็เป็นคนไม่เหลือต้องตายใหม่ และคนที่เราหวังจะพึ่งพาอาศัยเป็นที่พึ่งของเราท่านก็ต้องตาย อันนี้ต้องคิดไปเสมอนะ คิดไว้ตามความเป็นจริงเมื่อกระทบกระทั่งกับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จิตจะได้ไม่สะดุด ก็เรียกว่าจะได้ไม่มีความกลุ้มใจ เมื่อทุกคนพิจารณาตามปกติตื่นขึ้นมาเช้า ก็คิดตามความเป็นจริงว่าเรานี่ต้องตายแน่ และคนทุกคนที่เราหวังจะพึ่งเราจะอาศัยท่านก็ตายเหมือนกัน สัตว์ทุกประเภทที่เราต้องการจะอาศัยจะเลี้ยงไว้เพื่อชมมันก็ตาย วัตถุธาตุทั้งหลายที่มีทั้งหมดก็พัง โลกนี้นี่มีสภาพอย่างนี้เราจะประสงค์อะไรกับมันเราไม่ต้องการมัน ในเมื่อเราไม่ต้องการในโลกนี้ก็ดีมนุษย์เทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี และทำไมเราจึงจะพ้นไปได้ เราจะพ้นจากโลกทั้งสามเราจะทำยังไง อันดับแรกก้าวที่หนึ่งเราทำได้แล้วนั่นคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แล้วก็สองมีศีลห้าบริสุทธิ์ เป็นตัวสกัดที่ไม่ให้ลงอารมณ์ไม่ลงอบายภูมิมีทางก้าวจุดเดียวคือปณิพพาน หลังจากนั้นก็พิจารณาตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ตัวตัดตัวสำคัญที่สุดตัดตัวเดียวก็คือสกายทิฏฐิ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ความรู้สึกอย่างนี้เป็นความรู้สึกที่มีความเห็นผิด เพราะว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัสว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ทั้งนี้ก็เพราะว่าร่างกายประกอบไปด้วยธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมาผสมกันเป็นเรือนร่าง และเรือนร่างนี้ก็ไม่มีการทรงตัว เมื่อมีการเกิดขึ้นแล้วก็มีการเสื่อมไปทุกๆวันเป็นธรรมดา การที่จะกลับเป็นเด็กใหม่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วจะกลับเป็นเด็กใหม่เป็นไม่ได้ เมื่อถึงวัยกลางคนจะกลับเป็นหนุ่มเป็นสาวใหม่ก็เป็นไม่ได้ ถึงคราวเป็นคนแก่จะกลับเป็นคนวัยกลางคนใหม่ก็เป็นไม่ได้ ถึงคราวเป็นคนตายเป็นคนมีชีวิตใหม่ก็เป็นไม่ได้ถึงไงถูกไหม ถูกไหม ถูกเลย ถูกหรือผิด ในเมื่อแก่ได้อยากจะกลับมาให้ร่างกายแข็งแรงเป็นคนวัยกลางคนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นไม่ได้ ก็รวมความว่าที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะเราบังคับมันไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นสมบัติของเรา เราสามารถจะบังคับได้ทุกอย่าง เหมือนกับเสื้อหรือผ้านุ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ามันเป็นของเราเอง ถ้าเป็นเก่าเราอยากจะเปลี่ยน มันเหม็นเหงื่อเหม็นคายเราอยากจะซัก ซักแล้วก็ตากตากแล้วก็รีดรีดก็มานุ่งใหม่เราก็ทำได้ เงินทองถ้ามันเป็นของเรา ถ้าเรามีแล้วเราจะใช้ซื้ออะไรเราก็ซื้อได้บังคับได้ จะเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้เก็บไว้ในเซฟก็ได้จะฝากธนาคารก็ได้เราบังคับได้ ถ้าร่างกายที่ความจริงเราทนุถนอมยิ่งกว่าทรัพย์อื่นทั้งหมด ทุกวันหาเชื้อสายเครื่องอาหารมาให้เลี้ยงทุกวัน ต้องการเปรี้ยวให้กินเปรี้ยวต้องการเค็มให้กินเค็มต้องการหวานให้กินหวานต้องการเผ็ดให้กินเผ็ด แต่เราไม่ต้องการให้ร่างกายแก่ร่างกายมันก็จะแก่ เราไม่ต้องการให้มันป่วยร่างกายมันก็จะป่วย เราไม่ต้องการตายร่างกายก็จะตายแสดงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริง ถ้าทุกคนมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเพียงเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวของจิตและที่สมานกาย สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ได้มโนมยิทธิแล้วย่อมเข้าใจดี คำว่าเราจริงๆก็คือร่างกายที่เราไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพาน เพื่อท่องเที่ยวไปนั้นมันนรกหรือจักรวาลต่างๆนั่นคือเราจริงๆ เวลาที่เราไปร่างกายตัวนี้ไม่ได้ไปด้วย นั่นเป็นตัวเราแท้ และไอ้ตัวแท้ตัวนั้นมันไม่มีสภาพไม่สูญมีสภาพไม่สลายตัว เมื่อเกิดมามีร่างกายมีเนื้อมีหนังประเภทนี้ ร่างกายประเภทนี้จะพังไปสักกี่แสนครั้งกี่แสนคราวการเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด มันจะตายแต่เพียงร่างกายภายนอกร่างกายภายในจะไม่ยอมตายด้วย ถ้าหากว่าบาปอกุศลครอบงำจิต ถ้าออกจากร่างกายนี้บาปอกุศลก็พาไปนรก ถ้ามีบุญเล็กน้อยมีพรหมจรรย์อย่างอ่อนที่มีบุญอย่างอ่อน เมื่อออกจากร่างกายนี้มันก็ไปอยู่สวรรค์ ถ้ามีกำลังบุญปานกลางก็ไปอยู่พรหมโลก ถ้าบุญเต็มถึงที่สุดก็ไปพระนิพพาน เพราะนั้นว่าร่างกายของเราจริงๆมันมีสภาพไม่ตายและมีสภาพไม่สูญ ในเมื่อมันมีสภาพไม่สูญถ้าปล่อยมันวนไปวนมาในวัฏสงสาร เกิดเป็นคนบ้างเป็นทุกข์ก็ยังดี เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็เป็นสุขมาก ถ้าพลัดลงอบายภูมิมีนรกเป็นต้นมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว แล้วมันก็จะวนกันอยู่นี้หาที่สุดไม่ได้จึงต้องหาทางสกัด ไม่ยอมให้เกิดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารต่อไป วิธีที่จะไม่ยอมให้เกิดในวัฏฏะสงสารต่อไปอย่าไปนิพพานจุดเดียวก็คือใช้อากิญจัญญายตนะฌานเข้าช่วย ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา เมื่อคืนนี้พูดรวบรัดเกินไปแล้วได้เสมหะก็ติดคอ ท่านเตือนบอกว่าให้ทุกคนค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา ก็จงอย่าคิดว่าถ้าเราใช้อารมณ์อากิญจัญญายตนะฌาน มีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ เพียง 2-3 นาทีจะเป็นพระอรหันต์อันนี้ก็ยากหน่อย แต่ว่าทำบ่อยๆอารมณ์นี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์ เมื่อทำบ่อยๆเข้าอารมณ์ก็จะชิน พอลืมตาขึ้นมาพับ จิตยังไม่มีกังวลอย่างอื่น ก็คิดตามกฎของความเป็นจริงว่าชีวิตร่างกายของเรานี่ไม่ช้ามันก็ตาย และคนทั้งหลายที่เป็นที่พึ่งที่อาศัยเราท่านก็ต้องตาย และคนทั้งหมดทั้งโลกก็ต้องตายเหมือนกัน ในเมื่อก่อนจะตายก็เต็มไปด้วยความทุกข์เราจะมัวเมาอะไรกับการร่างกายประเภทนี้เราต้องการพระนิพพานจุดเดียว แล้วก็เลี้ยวก็ไปหาทางของพระนิพพานตรง นั่นคือหันเข้าไปตัดโลภะความโลภ คำว่าโลภะความโลภนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท เท่าที่นั่งอยู่ที่นี่รู้สึกจะตัดง่าย เพราะเป็นบุคคลที่หนักในทานบารมี ท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าการให้ทานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่ใช่จะมานั่งชมกันเองให้มันเป็นความเป็นจริง นั่นคือเวลาให้ทานเรามีการว่องไวมาก ไม่ต้องเรียกไม่ต้องชักไม่ต้องชวนกัน ดีไม่ดีมานั่งปั๊บไปทัญญาเป่าอยู่นัดนั่งไปตามเรียกมากันแล้ว นี่ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะอาศัยบารมีมีความเข้มข้นในทานบารมี ถือว่าทานบารมีของเราเต็มเปี่ยมแน่ แต่ได้ว่าบางโอกาสอารมณ์ที่เป็นอกุศลบางส่วนอาจจะเข้ามาโดนจิตหรือว่าขวางนิดหน่อย บางครั้งจะคิดผิดว่าทรัพย์สมบัติของคนนั้นคนนี้มันดีมากเราอยากจะได้อาจจะมีบ้าง เมื่อความรู้สึกอาจจะมีบ้างมีอยู่แต่ยับยั้งไว้ได้ก็ถือว่าเราชนะโลภะความโลภ คนชนะลมโลภะความโลภจริงๆก็คือหนึ่ง จิตคิดจะสงเคราะห์บุคคลอื่นและสัตว์อื่นอยู่เสมอถ้ามีโอกาส <coughs> ถ้าไม่เกินวิสัยเราจะช่วยได้เราจะช่วยแต่ไม่ใช่ช่วยจนเกินวิสัย ถ้าไม่เกินวิสัยที่จะช่วยได้แต่ว่าจิตยังคิดจะช่วยอยู่ อย่างนี้ถือว่ามีฌานในจาคานุสติกรรมฐานค้ำโลภะความโลภไม่เข้ามาถึงจิต แล้วก็ถ้าโอกาสมีจะพึงให้ได้เมื่อไรให้เมื่อนั้นอย่างนี้ถือว่าเราชนะความโลภแน่นอน ในเมื่อตัดความโลภได้ความโกรธก็มีกำลังต่ำ มันอาจจะมีอารมณ์เหลืออยู่บ้าง ในการที่จะระงับความโกรธ หรือตัดความโกรธ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้สองแบบ หนึ่งใช้พรหมวิหารสี่ประจำใจ แต่ว่าพรหมวิหารสี่นี้เป็นอารมณ์คิด สร้างความรู้สึกไว้เสมอประจำใจว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก คือเมตตาความรัก เราจะรักคนและสัตว์ทั้งโลกเสมอด้วยชีวิตของเรานี่ต้องค่อยๆคิดนะ ใหม่ๆมันก็มีการสะดุดแต่คิดใหม่ๆคิดพิจารณาใหม่ๆพระพุทธเจ้าแนะนำว่าจงอย่าคิดถึงศัตรูก่อน คิดถึงคนที่เป็นบริวารเป็นพวกพ้องของเราก่อน ถ้าไปคิดถึงศัตรูเข้าอารมณ์จะสะดุด ต่อเมื่ออารมณ์ชินต่ออารมณ์คิดเมตตาความรักแบบนี้ ต่อไปเมื่อมองเห็นหน้าศัตรูแล้วก็มีความเมตตา เขาคิดว่าเขาไม่น่าจะประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเพราะเป็นการสร้างความทุกข์การมีศัตรูไม่ได้มีความสุข ที่เขาทำอย่างนั้นเพราะบาปอกุศลเขาโดนจิตของเขาครอบงำจิตจะนำเขาไปอบายภูมิต่อไปเราก็สงสารคือตัวกรุณา แต่เพียงจิตคิดสงสารว่าไม่น่าจะทำอย่างนั้น ข้อที่สามมุทุตา เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วยไม่อิจฉาริษยาใคร ข้อที่สี่อุเบกขาวางเฉย นั่นก็หมายความว่าเห็นคนอื่นเพลี่ยงพล้ำมีทุกข์ไปเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราไม่ซ้ำเติม ค่อยๆคิดอย่างนี้ด้วยเหตุด้วยผล องค์สมเด็จพระทศพลท่านกล่าวว่าความโกรธจะค่อยลดตัวทีละน้อยแต่น้อย แต่ก็จงอย่าคิดว่าถ้าเราเริ่มพิจารณาแบบนี้มันจะหายโกรธทีเดียวมันเป็นไปไม่ได้ ต้องค่อยๆทำให้มันชิน ถ้าใช้อารมณ์ของพรหมวิหารสี่ไม่เป็นที่ถูกใจ เพราะว่าต้องใช้ทั้งสี่อย่างใช้อารมณ์คิดมันไม่ทรงตัว พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้ใช้กสิณสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง หนึ่งกสิณสีแดง สองกสิณสีเหลือง สามกสิณสีขาว สี่กสิณแสงสว่าง ให้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นฌาน แต่ว่าถ้าจะใช้กสิณก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าใช้กสิณสีเหลืองน่ะดีที่สุด ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธรูปที่บ้านเราน่ะสีเหลืองใช่ไหม หรือดำ เหลืองเนี่ย พระพุทธรูปท่านสีเหลือง <coughs> ถ้าเรามองดูรู้สึกว่าท่านเป็นพระพุทธรูป คิดถึงท่านมองดูท่านรู้สึกในท่านอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานองค์กองสำคัญกองหนึ่ง แล้วถ้าเรามีความรู้สึกว่าพุทธรูปนี่สีเหลืองเป็นปิฎกกสิณ ได้ทั้งพุทธานุสติก็ได้ทั้งปิฎกกสิณด้วย ปิฎกกสิณสีเหลืองระงับความโกรธ พุทธานุสตินี่ถึงแม้ว่าเราจะทรงจิตไม่ได้ถึงฌานสมาบัติ แต่ว่าทุกวันก่อนจะหลับเวลาเข้าห้องนอน เข้าไปกราบพระพุทธรูปไหว้พระพุทธรูปไม่ต้องใช้อะไรมากถ้ามีเวลาน้อย ก็ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พร้อมก็นึกตามไปว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้นด้วยความเคารพ พุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพียงแค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัท ถ้าทำเป็นประจำทุกวันทุกคนตกนรกไม่ได้ ถ้าหากว่าท่านตายจากความเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมท่านจะไม่พ้นพระพุทธเจ้า ถ้าพบพระพุทธเจ้าพบแน่พระพุทธเจ้าได้กลับนี้พระเจ้าจะมาอีก6 องค์ เมื่อฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าเพียงแค่จบเดียวสั้นๆในสมัยที่เป็นเทวดาหรือพรหม อย่างเลวที่สุดท่านจะเป็นพระโสดาบัน เอาขั้นอย่างเลวนะ เลวแบบไหนเลวที่สุดเรียกเลวแล้วนะ เลวหมู ใช่ไหม เลวหมูมีมันนะ ถ้าเลวหมากัดเก่ง เห็นไหม คือว่าถ้าอย่างเลวที่สุดนี่ท่านจะเป็นพระโสดาบัน แต่ว่ากำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทที่มีความมั่นคงในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ ถ้าบังเอิญตายไปเป็นเทวดาหรือพรหมพบพระพุทธเจ้ามีพระศรีอานเป็นต้น ฟังเทศจบเดียวไม่ได้เป็นแน่พระโสดาบันเป็นพระอรหันต์ไปเลยเพราะกำลังใจสูง นี่ก็รวมความว่าถ้าจะระงับความโกรธก็ใช้วิธีใช้กสิณถ้าหากว่าพรหมวิหารสี่แล้วไม่คล่องตัวก็ใช้กสิณ กสิณที่แนะนำให้ใช้กสิณสีเหลืองก็เพราะว่าพระพุทธรูปสีเหลือง ถ้านิยมกสิณสีขาวก็พระพุทธรูปที่มีสีขาวไปดู ถ้านิยมพระกสิณแสงสว่างก็เอาพุทธรูปสีใสยพระแก้วสีใสไปดู ก็ดูพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติด้วยเห็นใสเป็นอาโลกสิณ เป็นอาโลกสิณเห็นเป็นสีขาวเป็นโอทาตกสิณเห็นสีเหลืองเป็นจิตตกสิณ รวมความถ้าจิตขบรรดาเป็นพุทธบริษัทติดอยู่ในสีประเภทนั้นจนกระทั่งถึงอุปจารสมาธิ ถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิความโกรธจะเบาตัวลงมาก หากว่าเขาว่าขนาดนี้เขาด่าขนาดนี้ เราเคยโกรธขนาดนั้นสมัยก่อน ถ้ากำลังใจถึงอุปจารสมาธิเขาว่าแรงๆเราเคยโกรธแรงมันจะเบาลงมาก ต่อไปเขาว่าแล้วยังลืมโกรธ ใช่ไหม เขานินทาว่าร้ายวันนี้ลืมโกรธอีก 2-3 วันนึกขึ้นมาได้ว่ามันว่าเรานี่ว่าไปไกลแล้วใช่ไหม อันนี้วิธีระงับต้องทำแบบนี้นะค่อยๆทำ และรายการต่อไปอารมณ์ของความหลงสามไปนิพพานมี3ข้อเท่านี้ ก็ตัดความหลงแต่ความจริงการตัดความหลงนี่บรรดาแต่ผู้บริษัทตัดได้มากแล้ว ตัวหลงตัวแรกที่สุดคือทรัพย์สิน ถ้าเรามีความสำคัญมาก เวลานี้ทรัพย์สินบรรดาแต่ผู้บริษัทก็ต้องการ แต่ว่าทุกคนก็หวังในการถวายทานแก่พระสงฆ์บ้างให้ทานกับคนที่ยากจนเข็ญใจบ้าง สงเคราะห์นักเรียนที่ยากจนเข็ญใจบ้าง อย่างนี้ถือว่าความหลงในทรัพย์สินเราเหลือน้อยเต็มที แต่บางท่านอาจจะไม่เหลือความหลงอยู่เลย ที่ถามว่าถ้าไม่หลงจะมีทรัพย์สินอยู่ทำไม คำว่าไม่หลงไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มีทรัพย์สิน คือไม่หลงในทรัพย์สินเกินไปจนทั้งใช้อะไรให้เป็นประโยชน์ไม่ได้ ตัวหลงในทรัพย์สินจริงๆต้องดูตัวอย่างอานันทเศรษฐี หรือว่าอตินกะปุปกะพราหมณ์สองคนนี้มีสภาพเหมือนกัน ท่านบุญทั้งสองท่านนี้หลงจริงๆมีความรู้สึกว่าทรัพย์สินนี้ปู่ย่าตายายหามาให้ชาวบ้านไม่ได้หาให้เรา ขึ้นชื่อว่าการให้ทานนิดหนึ่งของสองคนนี้ไม่มีเลย ฉะนั้นอานันทเศรษฐีเมื่อตายจากความเป็นคนก็เกิดเป็นคนเพราะว่าไม่ทำบาป บุญไม่ทำกรรมชั่วไม่สร้าง เกิดเป็นคนก็ไปเกิดเป็นลูกขอทาน เวลาแม่ไปขอทานก็เลยไม่ได้กินชาวบ้านเขาไม่ให้ พอออกมาแล้ววันไหนเอาลูกไปด้วยชาวบ้านเขาก็ไม่ให้เพราะอานิสงส์แห่งการหลงในทรัพย์สิน สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่เป็นอย่างนั้น ทรัพย์สินมีความต้องการเพื่อความอยู่เป็นสุขก็รู้จักในการให้ทานบริจาคทรัพย์สินให้เป็นประโยชน์อย่างนี้ถือว่าตัดโมหะความหลงในทรัพย์สินได้แล้ว นี่ก็เหลืออยู่ตัวเดียวคือการหลงในร่างกาย การหลงในอารมณ์ การหลงในอารมณ์คือไอ้ตัวโกรธนี่หลงในอารมณ์คิดว่าเขาว่าเราเขาด่าเรา แต่ความจริงเขาว่าเราเขาด่าเรามันไม่ถึงเราถ้าเราไม่รับ เขาว่าความชั่วอยู่ที่คนว่าเขาด่าความชั่วอยู่ที่คนด่า ถ้าเราไม่ยอมรับความชั่วจะไม่ถึงเราความชั่วก็อยู่กับเขา ตัวอย่างพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์ ท่าน ใครหรอวะนึกไม่ออกแล้ว อาจารย์ของพระสารีบุตรเก่า ท่านผู้นี้ด่าฝากคนไปหาพระพุทธเจ้า พระเจ้าเห็นท่าไม่ดีจึงไปบ้านของเขาถามว่าแล้วเขาเอาน้ำมาให้แล้วภาชนะมาปูให้เอาน้ำใช้น้ำฉันมาให้ พระพุทธเจ้าไม่ทรงรับบอกวางไว้ตรงนั้นแหละ ถ้าท่านก็ถามว่าเธอด่าตถาคตหรือเขาก็บอกว่าด่า ท่านก็บอกว่าคำด่าของเธอตถาคตไม่ได้รับ แล้วก็สมมติว่าตถาคตเมื่อของที่เธอนำมาให้วันนี้ถ้าตถาคตกลับไป ของเหล่านี้อยู่กับใครเขาบอกอยู่กับผม พระพุทธเจ้าบอกคำด่าของเธอเหมือนกันในเมื่อตถาคตไม่รับจะอยู่กับใครเขาบอกอยู่ข้าพเจ้า พระเจ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นจะด่าไปทำไมเขาก็เลยเลิกด่า นี่เป็นนั้นว่าอารมณ์อย่างนี้ถ้าเราพยายามทำคิดว่าเราจะดีหรือจะชั่วอยู่ที่ตัวปฏิบัติ ไม่ใช่เป็นถ้อยคำของบุคคลที่ไม่เป็นพุทธบริษัทหรือไม่เป็นบัณฑิต เขาด่าเราว่าชั่วแต่เราทำดีมันชั่วตามเขาไม่ได้มันก็ต้องดีเสมอ ถ้าเราชั่วเขาสรรเสริญว่าดีมันก็ดีไม่ได้เหมือนกันมันก็ชั่วตามนั้น ก็รวมความว่าเราไม่สนใจทั้งคำด่าและคำสรรเสริญต้องค่อยๆอดใจนะ หลังจากนั้นไปก็มาตัดความหลงในร่างกาย จงอย่าคิดว่าร่างกายของเราจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย <coughs> ให้นึกถึงตามความเป็นจริงว่าศพทั้งหลายเขาเผากันทุกวันในกรุงเทพ คงคิดว่าคงจะเว้นแต่วันศุกร์ไม่ได้เผาศพนะเขาจะล้างเมรุ ถ้าวันศุกร์เขาไม่เว้นล้างเมรุก็มีการเผาศพทุกวัน ศพทั้งหลายเหล่านั้นก็มีชีวิตเหมือนเรา มีลมหายใจเขาออกเหมือนเราพูดได้เหมือนเรากินข้าวเหมือนเราทำงานได้เหมือนเราแต่เขาก็ตาย ว่ามีความรู้สึกว่าเขาตายได้เราก็ต้องตายเช่นเขาเหมือนกัน ในเมื่อร่างกายมันจะตายอย่างนี้เราจะยอมตายเป็นครั้งที่สองหรือ ถ้าเกิดมาชาติใหม่มันก็มีทุกอย่างนี้ตายแบบนี้ กรองความในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีเราไม่ยอมตายต่อไปอีกจะตายครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อตายได้จุดหมายปลายทางจะไปไหนคือปณิพาน ถ้าจิตใจของบรรดาเป็นพุทธบริษัทคิดอย่างนี้ทุกวัน แม้แต่วันละครั้งก็เป็นที่พอใจ แต่ก็สกัดบาปไว้คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์รักษาศีลห้าบริสุทธิ์ อย่างนี้ถือว่ากุลบุตรทุกคน แล้วทุกท่านบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าจะตายเมื่อไรก็ปณิพานเมื่อนั้น อย่าลืมว่าจงใช้อากินจัญญายตนะฌานเป็นพื้นฐานไว้ก่อน ลืมตาขึ้นมาเมื่อไรคิดว่าคนทั้งหลายที่เราเห็นก็ตายหมด ร่างกายของเราก็ตายสัตว์ก็ต้องตายวัตถุธาตุทั้งหลายก็พัง เราจะไม่ต้องการมันต่ออีกเราต้องการพระนิพพานจุดเดียวเอาเพียงเท่านี้แต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมันจะเลย30 นาที